สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้งานกันนะครับ สวยสภาพดีเลยครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ปี ศูนย์สอง เครื่องดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด วีเทค ครับประหยัดน้ำมันแรงๆ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เป็นรถบ้านแท้ๆครับ สภาพดีมาก เคยแก๊สนะครับ เคยติดแก๊สมาก่อน ช่วงล่างดีวิ่งดีใช้งานวิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้สบายหายห่วงครับ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า ครับ ยางสภาพดีใช้ได้อีกยาวเช่นกัน รถเดิมๆครับ เดิมๆทั้งคัน ไม่มีชนหนัก สีสันภายนอกยังสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย มีริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ริ้วรอยนิดเดียวครับ ภายในก็สวยเช่นกันครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเลย แอร์เย็นฉ่ำๆมีเครื่องเสียง ยู เอส บี ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลยครับ ซื้อไปใช้ได้เลย ไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อไปใช้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสภาพดี ราคาจับต้องได้ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลย ค่าส่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางครับ ใกล้ไกล แต่ถ้าหากลูกค้ามารับเองนะครับ ทางผู้ขายมีลดราคาให้ด้วยครับ ช่วยค่าน้ำมันกันไปครับ ช่วยค่าน้ำมันค่าเดินทาง สนใจนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยสมบูรณ์สภาพดี เครื่อง วีเทค ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ที่สุดแห่งความประหยัดเลยครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานครับ รถสภาพดีซื้อไปใช้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งนั้นครับ รถสภาพดีมาก สวยสะอาดสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ ไปดูทดลองขับกันได้ เบาะเดิมๆครับ ไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน เดิมโรงงาน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ